แตกอีกแล้วครับท่านหมื่นแตกอีกแล้วครับท่าน เอ้ยทีแรกว่ากะว่าจะเอาแค่สี่ห้าพันอันนี้ไม่เอาแล้วได้หมื่นแล้วครับได้หมื่นแล้วพี่เอาสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับอ่าใครสนใจนะพี่นะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับกด subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ๋อเริ่มต้นที่ bet สิบไหลนอกไปก่อนสักสิบหมุนแล้วกันเออ เกมนี้อ้าวไหลนอกมาแบบนี้ก็หวานดิครับ หวานไม่ดีปัดไอ้ธงแดงนี่คือมันปัดตัวที่แบบถูกๆออกนะครับเหลือแต่ตัวแพงๆนะไอ้ธงแดงนะครับแล้วมาเพิ่มตัวคูณให้เราด้วย ถ้าเป็นธงฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่ม วายสำหรับเกมนี้นะครับเออเล่นสนุกมากเลยใครที่สนใจอยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยสวยๆไปเลยโอ้โหแตกนอกเล่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วเห็นไหมโอ้โห bet สิบนะเนี่ย bet สิบนะเนี่ยพี่ชายพี่สาว bet สิบนะเนี่ยไปกันต่อเลยเออสวยๆขนาดนี้โอ้โหมีที่นี่ที่เดียวนะครับเออลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อติดตามวิดีโอสนุกๆมันๆแบบนี้นะครับโอ้โหสวยๆดอกนี้ นิ่มๆเลยนะครับโอ้โหนิ่มๆเลยอย่างนี้ก็นิ่มๆถ้าเป็นคิวลงช่องแรกหน่อยเออสั่งได้ดั่งใจเลยนะครับเอาไม่ต้องไปซื้อแล้วเข้าให้แล้วมั้งเนี่ยเข้าให้ไหมเข้าให้ไหมเข้าไม่เข้าแม่ไม่เป็นไร นะครับขออนุญาตขี้เกียจรอไปซื้อเลยดีกว่า วัยรุ่นใจร้อนเออซื้อไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบ ลงทุนไปเจ็ดร้อยห้าสิบได้มาห้า scatter สิบหมุน ไปดูเริ่มไปเลยดีกว่าไม่รีรอไม่รอรีทุนมา หนึ่งพัน บาทได้เท่าไหร่ future สีแดงนี้มันขึ้นนะครับมันปัดไอตัวออกตัวที่มันจ่ายน้อยๆออกนะครับมันจะเหลือตัวแพงๆแบบนี้ไงคูณไม่ดีเออหูดอกแรกมา หูจ่ายโคตรแพงสวยๆเลยได้กับได้ได้ทุนคืนแล้วดีกว่าได้ทุนที่ซื้อไปคืนแล้วดีกว่าสวยๆเลยเนี่ย อือหือเจ็ดหกแปดพี่เอ้ยเจ็ดหกแปด สวยๆไปดิเออ ได้ถอนไวแล้วได้ลงคลิปได้ได้ได้ออกจากคลิปไวแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ย โอ้โหแต่ทีแรกแล้วไม่มาอีกเลยเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย ยังไงครับเนี่ยอยากเห็น future ฟ้าจังเลย เออมางี้ก็สวยดิพี่ มางี้ก็สวยดิพี่ อยากเห็น future สีฟ้ามาแต่ future แดง future แดงนี่มันก็จ่ายหนักเหมือนกันนะมันจะเอาตัวที่ ราคาถูกๆออกเหลือแต่ตัวจ่ายแพงแบบนี้ไงโอ้โห ลงมาให้หน่อยสิเออนั่นแหละคูณเข้าไปอีกดิเน้นคูณเข้าไปดิโอเค ได้ไอ้สีแดงๆนี่ต่อไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร หวานไปดินี่พันกว่าสุดยอด สุดยอดไปดิคูณไปอีก สองพันโอ้โหแตกโคตรดีถ้าแม่งแจกแม่งโคตรแตกเลย บอกตรงถ้าแม่งแจกแม่งโคตรแตกถ้าแม่งแตกแม่งโคตรแจกอ่า พอๆกันสลับกันได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เอ้ยสนใจโอ้โหอยากได้แบบนี้นะพี่นะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยด้วยกันเพื่อติดตามวิดีโอสนุกๆแบบนี้นะครับนะ เอ้ยได้ถอนกันไหมก่อนถอนนี่ขอขยับนะขยับได้ไหมขยับเออ ลงทุนไป หนึ่งพัน บาทได้มา สี่พัน ไม่พอใจนะครับไม่พอใจ อยากอยากได้อีกดีกว่า bet สามสิบ อย่าแบบเวอร์ไปเลยซื้อไปเลยมาทีนี้สี่พัน bet สี่สิบซื้อไปเลยสามพันบาทไปดูที่มันจะให้ขนาดไหน มันต้องมาอยากเห็นน้ำเงินมาธงน้ำเงินนี่คือแจกวายล้วนๆเลยนะเนี่ย ทนธงน้ำเงินเนี่ยแจกวายล้วนๆเลยพี่เหลืออยู่หกหมุนไปดูซิมันจะให้ไหมพอไปสูงๆหน้านี้หน้านี้ให้ไหมลง A มาหน่อยได้ไหมเออคือ ลงมาหน่อยได้ไหมเหลืออีกสี่หมุนเนี่ยอะไรครับเนี่ยซื้อไปเยอะเลยโอเคธงฟ้ามาแล้วบอกเลยธงฟ้ามาแล้ว มันแจกวายนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแจกวายแบบนี้ก็สวยดิโอ้โหเต็มหน้า เต็มหน้าเคช่องอือหือได้วายต่อทีนี้สวยๆเลยมีมาเล่นกับวายหน่อยไม่มีโอ้โหเสียดายจังเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออีกทีขออีกทีโอ้โหธงหาย ธงหายว่าอะไรครับเนี่ย ต้องปั้นต่อแล้วต้องปั้นต่อแล้วนะ ต้องปั้นต่อแล้ว เล่น bet สี่สิบกันไป โอเคโอเคเข้า free spin แบบนี้ก็สวยๆไปเลยพี่สวยๆไปเลยเข้าฟรีแบบนี้ก็สวยๆไปดิ เออเฮ้อ เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วทุนมันหนึ่งพันนะครับทุนมันหนึ่งพันไปดูซิโอ้โหธงฟ้ามาทีแรกก็สวยดิทีนี้ ธงฟ้ามาทีแรกก็แจกวายไปดิพี่เอาวายไปทั่วหน้าไปเลยเออเอ้ยโอ้โหไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเจอดอกนี้เข้าไปสตันเลยสุดยอด สุดยอดพี่สุดยอดได้เข้ากระเป๋ามาก่อน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทแล้วเหลืออีกตั้งเจ็ดหมุนเนี่ย ขอเป็นน้ำเงินทุกทุกรอบเลยได้ไหมโอ้โหสวยๆดิหน้าสวยหน้าผู้หญิงมานี่ก็สวยดิพี่โอเคโอเค โอเคไปเลยขอเป็นคิวช่องแรกได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวจบ free spin ตรงนี้ก็ต้องไปต้องไปถอนแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้ก็ต้องไปถอนแล้ว อีแดงลงช่องแรกแดงไม่มาไม่เป็นไรเหลืออีกห้าหมุนแล้วอีธงแดงมาด้วยทีนี้เออตัดตัวถูกออกไปซะเออ เจ คิว เค เอ เอาออกไปเหลือแต่ตัวแพงๆแบบนี้อะพี่ สวยดิอีกรอบนึงขออีกหนึ่งรอบไม่มาอยากได้คูณหกยังเลย อยากได้คูณหกจังเลยโอเคธงน้ำเงินมา ถ้าธงน้ำเงินมาแบบนี้บอกเลยหวานเจี๊ยบ ไปกันต่อเลยเออธงมันมามันแจกวายแล้วแถมมันให้เพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวหมุนด้วยนะ เกมเนี้ยไปติดตามกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เออเหลืออีกสองหมุนมาให้หน่อยสิ ยังอยากได้อีกนะครับยังไม่อยากได้แค่นี้อยากได้อีกเอ้ยธงแดงมางี้ก็สวยดิเดี๋ยวเพิ่มอีกหนึ่ง free spin ไปเลย เอ้ยจบตรงนี้ต้องไปถอนแล้วจบตรงนี้ต้องไปถอนแล้วได้น้อยได้มากก็คือได้นะครับ ได้แล้วต้องถอนนะอย่าลืมนะทุกท่านนะครับเออ สวยๆมันอย่างนี้ดิแดงลงช่องแรกได้ไหมแดงลงช่องช่องแรกช่องสามมาได้หมดเลยทีนี้ โอ้โหถ้ายาวๆแบบนี้ก็สวยขออีกโป้งเดียวโป้งใหญ่ๆเออโป้งใหญ่ๆแบบนี้ดิพี่ อะไรครับเนี่ยหมื่นแตกอีกแล้วครับท่านหมื่นแตกอีกแล้วครับท่าน เฮ้ยทีแรกว่ากะว่าจะเอาแค่สี่ห้าพันอันนี้ไม่เอาแล้วได้หมื่นแล้วครับได้หมื่นแล้วพี่เดี๋ยวต้องไปถอนกันแล้วนะครับเออได้แล้วต้องถอนนะพี่นะ อยากได้แบบนี้นะพี่นะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ายนี้การันตีให้เลยนะครับแตกหนักแตกดีจริงๆ เออกำหลอกกำไรเท่าไหร่ตอนนี้ กำหลอกกำไรปลาเข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเก็บเข้ากระเป๋ากินนิ่ม สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะพี่นะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกัน